โอเคล่ะก็สวัสดีนะครับทุกคนถ้าในคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมาเล่นหนึ่งหนึ่งกันหน่อยกันละกันนะเป็นเว็บนะเว็บหนึ่งหนึ่งลอยนะ ใช่ ผมเล่น Fortnite นะ ที่ผมเล่น Fortnite ก็เพราะผมชอบไอ้นี่ก็เป็นแบบว่าเอาไว้ฝึกนะ สำหรับไอ้นี่นะเอาไว้ฝึกสร้างฝึกยิงอะไรแบบเนี้ย บางทีก็เจอตึงๆมือหน่อยโอเคก็ผมจะไม่ค่อยพูดมากนะ โอ้โหไวไฟไวไฟไวไฟงงอ๋อไวไฟ อ่ะ บ้า แหลกๆไปหน่อยเว้ย เดี๋ยวลอง test ดูหน่อย ping 27 FPS 27อ่ะ ลอง test ก่อน เดี๋ยวไปลอง ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ ได้อยู่ได้อยู่โอเค ไปหนึ่งหนึ่งกันหน่อยดีกว่า โอเคฟรีบิลโอเคหนึ่ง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 แรงเลยก็แล้วกันเจอได้เจอตึงๆมือหน่อย เอ้ย เอ้ยตายตายตายแน่ๆเลยตายแน่ๆเลยด่านนี้ ถ้าผมไม่ปิดฉาก ติด ถ้าผมไม่ปิดฉากมันในวันช็อตไอ้เมื่อกี้เข้าหัวแล้วไม่ตายสุดยอด เฮ้ย one shot one shot one shot เออ ได้แล้ว โอ้ย ว่าอยู่ทำไมตึงๆมือ เจอผู้เล่นใกล้ๆเคียงกัน ถ้าใครอยากจะเล่นก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะ 1v1.lol นะ แฮชแท็ก เอ้ย slash hashtag ด้วยก็ดี โอเค แค่เนี้ย ก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ เล่นสัก 5-6 ด่าน เดี๋ยวก็ไปละ เอาให้ถึง 30 เนี่ย เอาให้ถึง win 30 เดี๋ยวก็ไปละ แล้วดิ ฝึกฝีมือไม่ใช่อะไร เพราะผมเล่นFortnite อ่ะ Fortnite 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 เพราะผมเล่น Fortnite อ่ะ มัน ping ขึ้นประมาณ ping แดงอ่ะ คุณคิดดู ping แดงอ่ะ ถ้าคุณนึกสภาพ ping แดงไม่ออกเหมือนคุณเล่น Free Fire เฮ้ย ไม่ตาย มันไม่ตาย มันไม่ตาย สุดยอด เฮ้ย เข้าหัวไป 5-6 รอบไม่ตาย เดี๋ยวถ้าผมอาจจะเกิดหัวร้อนได้นะ เดี๋ยวก็ไม่แน่เหมือนกัน ทุกคนคงไม่ต้องสงสัยนะ ก็ถ้าใครที่เห็นแล้วไม่ต้องสงสัยนะ ไม่ต้องมา พี่ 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 นั่นคืออะไร พี่ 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 ไม่ต้องมานะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ใครเห็นเดี๋ยวผม โกรธนะ เดี๋ยวใครเห็นผมโกรธนะ มีคนไหม ตายแน่ตัวนี้ เอาไม่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน เป็นไปได้ไง ไม่ตาย What the fuck มันไม่ตายได้ไง ผมคิดว่าผมมีแผนดีออกแล้ว แค่คุณลงไปข้างล่างเนี่ย แล้วคุณเองก็ทำแบบเนี้ย แค่เนี้ยก็เสร็จละ เนี่ยแค่เนี้ยคุณเองก็ชนะแล้ว คุณเองก็ชนะแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแบบนั้นเลย ไปบิ้วให้มันสูงยังไง บิ้วให้สูงยังไง ในเมื่อถ้าคนที่ฉลาดเขาจะลงมาข้างล่างเลย ถ้าสู้กันนานแล้ว ถ้าใครมีตัวช่วย โอเค What the fuck ไอ้ตึงกังมือเว้ย คราวนี้รู้สึกว่าจะเจอเล็กสูงกว่านะ ดาเมจเข้าแค่ 6 เฮ้ยเฮ้ยตายตาย ตายไหมกู ผมรู้สึกว่าผมเสียเปรียบแล้ว เฮ้ย เข้าหัวกูปิง800คิดดูดิ ปิง800ทุกคนคิดดูดิ ปิง800ทุกคนคิดดูดิ ปิง800 600อ่ะ เฮ้ยตึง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 อยู่ตึงอยู่ ไม่ตายเว้ย ตายนะแล้วโอ้โหตึงมือมากเลย เอ้ยแรงกากกว่าผมตึงมือมากเลยที่จริงผมเคยเจอแรงสูงๆนะแต่ว่าส่วนมากก็กากๆหมดเลยไม่รู้ทำไมนะ พอมาเจอแรงน้อยๆรู้สึกว่าตึงมือ น่าจะเป็นเพราะว่าเขาน่าจะเก่ง Fortnite มาก่อนแล้วก็มาเล่นในเนี้ย โอเคถ้ามันอาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ ส่วนมังงะเหรอ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ผมทำงานซึ่งตอนนี้งานผมอะเยอะมากเลยเนี่ย งานเยอะมากเอาพูดง่ายๆเยอะเยอะมากเลยผมจะเปิดแค่แป๊บเดียวนะ เล่นเกมต่อดีกว่า โอเคเหลือวินเดียวก็ปิดคลิปเลยดีกว่าเพราะมันนานแล้วใกล้จะนานแล้วโอเคก็เดี๋ยวผมเองก็ไม่ลงอะไรเพลงเองก็ไม่อยากจะเปิดนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก พอโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวช่องบินอีกชิบหายอีกโอเคก็ จะพูดคำหยาบให้น้อยนะอ๋อทำไม เอาไม่เริ่มจับคู่นาน แล้วดิ อยากหาคนตึงๆอะตึงๆหมายถึงว่าตึงมืออยู่ได้สัก เกือบจบเกมอ่ะ ผมขอนอนก่อนนะกว่าจะจับคู่ได้ โอเคจับได้แล้วกว่าจะจบจับได้สักทีนานมากเลยนะบรีทำอะไรเพื่อน เพื่อนทำอะไรเพื่อน เพื่อนทำอะไร เพื่อนทำอะไรเพื่อนทำไมหนีอ่ะ ไอ้นี่มันนักบิวนี่นะ โอเค ผมจะไม่เสียเวลากับมันนะทำไมเหรอ ก็เพราะว่าแบบนี้ไง มันไม่ตาย เอ้ย มันมีพลังวิเศษทุกคน ไอ้เชี่ยนี่มันจะอยู่จะโกจบเกมเลย ไอ้เชี่ยนี่มันอยู่จนจบเกมเลย มันบิ้วหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยคิดดูดิทุกคน มันบิ้วหนีทำให้ผมแรงตกเลย เพราะมันมีเวลาจำกัดด้วยนะ คราวนี้ก็กลับไปเริ่มใหม่อีกโถ่เอ้ย เด็กเปรต โอเค มาดูกันว่าจะจับนานแค่ไหน ไหนลองเล่นโหมดไอ้นี่เลย1-1ธรรมดา นี่ผมไม่ได้ล็อกด็อกบัญชีนะ ก็ไม่ต้องตกใจกัน1-1ธรรมดานี่บ่อยนะ บางทีก็เจอกากกากมากๆ บางทีก็เจอเทพเทพเทพโคตรโคตร โอ้โอ้ใช้ได้อยู่ โอ้ โอ้โอ้เทพใช้ได้อยู่ What the fuck เฮ้ยสไนต้องระวัง หัวแตกเลยนี่สไนอ่ะ <laughs> โดนสไนเข้าหัวนักนัดอ่ะ one shot one kill อ่ะสไนอ่ะพูดจริงๆ เดี๋ยวผมจะโชว์เทพให้ดูมา เห็นไหมชนะแล้วสไนอ่ะ เห็นไหมมีสไนเอ้ยเอ้ยทุกคนยังไม่ทันได้ตั้งตัวใช่ไหมล่ะเออเออเดี๋ยวผมจะ slow ให้ดูเอามาเดี๋ยวผมจะเลยจะสไน slow slow ให้ดู แบบ quick scope นั่นเดียว อ๋อบิวบิว เห็นไหมชนะแล้ว ชนะแล้วแค่เนี้ย ไม่ต้องบิวสู้ผมอะนัดเดียวพอ นัดเดียวทำได้ทุกอย่าง แค่ผมคลิกคลิกครั้งเดียว ผมชนะได้ทุกอย่างแล้ว ผมไม่ต้องบิวสู้เลย ผมไม่ต้องบิวสู้เลย เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะประมาทเกินไปแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ผมไม่ได้ ไม่ได้ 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 เฮ้ย ไม่ติด ไม่ติด ไม่ อ้าว เอ้ยมันผมประมาทเกินไป ไม่ ผมขอโทษขอโทษเมื่อกี้ผมประมาทเกินไป ผมไม่ได้ประเมินตัวเองนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ประเมินคู่ต่อสู้ดิ พอดีมันสร้างแบบว่าผมก็รู้แล้วมันต้องเทพแน่นอนอะแต่ว่าไม่อะสำหรับผมอะ easy ถ้าผมไม่ยิงอะถ้าผมไม่ยิงมันก็ไม่ตายอะเห็นไหม ผมโดนเปิดก่อนเพื่อนเลยเมื่อกี้เอออันไหนนะขออีกสักด่านดิ อีกสักด่านแล้วก็ไปปิดคลิปละโอเค มี TikTok ด้วยเหรอ TikTok ไอโน่อะไร Discord หรือไม่ก็ทวิตน่าจะ Discord นะ แล้วก็ ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ ผมไม่เคยเล่นนะอันนี้ โอเค ขอตึงๆมือหน่อยดิ ตึงๆแบบว่าโดนตบแพ็กทิ้งโอเค จับคู่ได้ละ มาเดี๋ยวผมจะโชว์เทพให้ดู No scope เห็นไหมชนะแล้ว no scope ทีเดียว ผมไม่รู้ว่ามัน lag หรือเปล่านะ แต่ว่าก็เอาอีกรอบหนึ่งกันละกัน ขอผิดคำพูดหน่อย โอเค ผมเป็นคนชอบที่เล่น Fortnite นะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้นะ ผมชอบเล่น Fortnite มากๆเลย ผมเล่นตั้งแต่ซีซั่น2แล้วมั้ง ตอนที่เปิดอะ ก่อน Free Fire มาอีกอะ ก่อน Free Fire มาอีกอะ ผมเล่นอะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ Fortnite มาก่อน Free Fire นะ แต่มาหลัง PUBG มาหลัง PUBG ไม่ตายอีก โอ้ยสุดยอด มันไม่ตาย มันรอดจากน้ำมือ เออ ตายสักที โอเคล่ะ หรือถ้าผมให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ผมโฟกัสกับการเล่นอยู่ ก็ผมอาจจะพูดติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะ ทำไมผมตั้งชื่อว่า iPay Laptop เหรอ ก็เพราะพ่อผมเล่นในโน้ตบุ๊กยังไงล่ะ โน้ตบุ๊กก็คือแล็ปท็อปยังไงล่ะ โอเค ผมถอดไอ้สายชาร์จแบตก่อน เร็วๆดี เออ มาด่านสุดท้ายแล้ว ปิดคลิปแล้ว มันใกล้จะค่ำแล้ว เดี๋ยวผมต้องทำงานอีก เอ้ย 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 จะบล็อกเหรอ เอ้ย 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 ไม่ตายนะ ลืมไป โหมดธรรมดาไม่ตาย เอ้ย ไม่ตายจริงๆด้วย อ๋อ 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 เดี๋ยวโดนหาว่าโปรอีก เอ้ย โปรหรือเปล่า เอ้ย อ๋อ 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 จู่ๆ อ๋อ อ๋อ what what <laughs> สงสัยปิงเยอะเกินไป ผมก็เลยหลุด โอเค เอาใหม่ มา ใกล้จะมืดแล้ว ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ผมเองก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็มาเล่นเทสเฉยๆนะ ทดสอบ OBS ด้วยนะ ไม่ใช่อะไร ทดสอบ เฮ้ย โอเค สำหรับในตอนนี้ก็ไปแล้วล่ะ โอเค บ๊ายบาย